ได้ยินข่าวว่ารถรถชน
โอ้ดีขึ้นเยอะเลยได้บารมีหลวงพ่อนะ แขนข้อซ้ายนี่หัก ขวานี่หัก หมอจะผ่าใส่เหล็ก พี่ปฏิเสธการรักษาแล้วทีนี้ ก็เลยยกหูหาหลวงพ่อมาหาหลวงพ่อ เอาน้ำมันเลียงผา ท่านก็เสกน้ำมันเลียงผาให้แล้วก็
อืม จ้ะ
พี่ก็ไปทาทุกวันทุกวัน วันที่ก่อนจะมาหาหลวงพ่อนี่หนักมากทำอะไรไม่ได้ แปรงฟันไม่ได้ กินข้าวไม่ได้ ต้องวานเพื่อนขับรถมาหาหลวงพ่อเนี่ย พอมาถึงปุ๊บหลวงพ่อทำให้กลับไปนอนบ้านเพื่อนคืนหนึ่งเช้าขับรถเก๋งกลับ ห้องพักเลย
อืม อืม
ปาฏิหาริย์มาก หลังจากนั้นมาก็ทาน้ำมันเลียงผาทุกวันทุกวันอธิษฐานจิตไหว้พระสวดมนต์ นึกถึงหลวงพ่อ <coughs> ได้มาถึงเดือนหาย กระดูกประสานกันหมดหมอไปเอ็กซเรย์อีกครั้งหนึ่งหมองง
อืม อืม
อายุแก่ป่านนี้แล้วทำไมมันมันไวกว่าเด็ก ไปทำอะไรมา
โอ้ยขนาดมาวันนั้นอ่ะหนูยังงงเลยอ่ะคือใส่ผ้าถุงมาเนาะ
เออ นั่นแหละ ก็ได้บารมีหลวงพ่อนี่แหละ
เออ เดินมาเหมือนกับแบบว่าเดินไม่มีแรงเดินมาน่ะ อืม
เหมือนเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะ เพราะณตอนนั้นที่โดนรถชนนะ
อืม
คิดว่าชีวิตนี้คงจะทำอะไรไม่ได้แล้ว ปัญญาที่จะรับโทรศัพท์ใครโทรมายังรับไม่ได้เลยอ่ะลองคิดดูสิ
อืม
ข้างซ้ายก็หักข้างขวาก็หัก
เออเนี่ย หลวงพ่อหลวงพ่อให้ดูรูปนี่แหละเหมือนจะแบบว่าจะไม่รอดเลยอ่ะ
แล้วจะเอาอะไรมาช่วยอะไรล่ะทีนี้จะเอามือไหนไปทำกินข้าวก็ไม่ได้ ล้างหน้าไม่ได้ อาบน้ำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ร้องไห้สถานเดียว
เออ
จะทำอะไรเนาะชีวิตนี้ทำยังไง
ดีนะรอดมาได้เนาะ
ก็ ก็ได้บารมีหลวงพ่อนี่แหละ
คือ
ศรัทธามาก ศรัทธาตรงที่ว่า แล้วเรากลับมาร้อยเหมือนเดิมทำได้ทุกอย่าง
อืม ฟื้นไวมากอ่ะ
ชีวิตทำงานนวด แขนทำงานไม่ได้ทำไงล่ะทีนี้
ใช่
ฟื้นไวมากทุกวันนี้นวดรักษาคนได้เหมือนเดิม
ฟื้นไวจริงๆ เออนี่กลับมาเป็นปกติแล้วอ่ะเออตอนนู้นมายังนุ่งผ้าถุงก็ไม่ได้เออใช่
ปกติเออ ผ้าถุงเสื้อคอกระเช้า นุ่งก็ไม่ได้เสื้อผ้าก็ใส่เองไม่ได้ลองคิดดูสิแขนหักสองข้าง
เออ เออก็ดู ดูสภาพตอนที่เอาแบบ เนี่ยที่เอารูปให้ดูเนี่ย
นั่นแหละหนักมาก
ดู ตอนนี้ขายังใส่เหล็ก ใส่ไหมไม่มีไม่ไม่มีไม่มีท่อนไหนหักไม่มีท่อนไหนหักเลย
ขาไม่มีขาไม่เป็นไม่ ไม่ผ่าเลย ก็มันหักทั้งสองข้าง
แขนได้ใส่เหล็กไหมไม่ได้ใส่
แขน ไม่ใส่ก็ไม่ผ่าปฏิเสธการรักษาไง
เออสุดยอด
หมอน่าจะผ่าใส่เหล็ก ข้อมือก็จะใส่เหล็ก แขนก็จะใส่เหล็กดามกระดูกเพราะกระดูกมันหัก
อืมอันนี้ก็กลับมานวดได้ปกติแล้ว
นวดได้ปกติ
โอ้
เนี่ยดูภาพดิ
สุดยอดดูดูอืม
หนัก โดนชนปุ๊บฟื้นโรงพยาบาลไปตื่นเอาโรงพยาบาลนู่นน่ะ
ดูนะ สลบเลยใช่ไหม
สลบสิไปรู้เรื่องอะไรล่ะ พอฟื้นมาหมอก็มาประวัติ จะให้เราปั๊มหัวแม่โป้ง ยืนยันการรักษา
เออ
ให้เขา เพราะว่าเราเซ็นไม่ได้อยู่แล้ว แขนมันหักทั้งสองข้าง เซ็นไม่ได้เขาก็เอานั่นมาปั๊มไม่ยอม
อืมเขา
ขอปฏิเสธการรักษา ขอไปคิดดูก่อนหมอบอก ถ้าปฏิเสธอย่างนี้เราหมอจะทำยังไง
อืม
ให้หมอทำยังไง เคสนี้มันต้องผ่าใส่เหล็กอย่างเดียว
จ้ะ
งั้นก็คุณกลับบ้านไปก่อน
เออ
คิดได้ก็กลับมา
เออ
ก็นัดไปเอ็กซเรย์ แล้วก็ไปทุกครั้ง เอ็กซเรย์อยู่สามครั้ง ทุกครั้งที่ไปเอ็กซเรย์กระดูกเชื่อมเชื่อมเชื่อมจนสุดท้าย หมองงว่า
อ่า
อายุ ห้าสิบกว่าแล้ว
อืม
ปีนี้อายุห้าสิบหกแล้วนะ
โอ
เป็นไปไม่ได้ที่กระดูกมันจะเชื่อมติดไวขนาดนี้
้ เออ
ก็ ในในใจพี่นะ เราศรัทธาหลวงพ่อ คือคือเป็นพ่อเราอะ
อืมจ้ะ
ศรัทธาเต็มร้อยเกิดการศรัทธา
จ้ะ
ทุกอย่าง ดีวันดีคืนหายปกติ
อืม
ไม่หนำซ้ำ หลังจากเคาะแล้วนะ มาอาบน้ำมนต์หลวงพ่อ ตั้งแต่นั้นถูกหวยทุกงวดค่ะ
อะไรโอ้งวดนี้ก็ได้ไปแล้วเนี่ย
<laughs> โชคดีแล้วงวดนี้ก็ได้แล้ว
เออ
ถูกหวยทุกงวดจริงๆเออ
เหมือนเหมือนกับแบบว่า
เหมือนหลวงพ่อทักเหมือนหลวงพ่อทักว่าได้ชีวิตใหม่ตายแล้วเกิดใหม่
ฟาดเคราะห์เนาะเออพอ
จากนี้ไปก็มีแต่โชค
อืม
มีแต่อะไร มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ก็เหมือนที่ท่านพูด
ใช่เออฟาดเคราะห์เหมือนทุกขลาภอะเนาะพอพอเกิดอะไรไม่ดีกับตัวเราแล้วนี่ก็มีพอรักษาตัวหายเสร็จหมดแล้ว
เหมือนทุกอย่าง อ่า อ่า อ่า
เออก็มีแต่สิ่งดีไหลเข้ามาไหลเข้ามาอืมคือฟื้นไปจริงๆฟื้นไปจริงๆอืม
เป็นสิ่งดีๆอะไรเข้ามาเลย ก็เนี่ย ก็ถึงว่าใครเป็นอะไรใครมีอะไรเราไปรักษาใครเนี่ยเราก็แนะนำหาหลวงพ่อใครเชื่อก็มา ใครมาไม่ได้เราก็มาส่ง อย่างเงี้ย
อืมแล้วก็เป็นสะพานบุญไปด้วยได้
เป็นสะพานบุญใครจะมาเองก็มา
จ้ะ
อย่างเงี้ย
อืมได้ดี
อ่า
บุญ
ก็บอกต่อต่อต่อไปเนี่ย
บุญของเรา
เนี่ย เหตุมันเกิดกับหนูเนี่ย ดูฟิล์มหนูดูหลักฐานหนูหนูแขนหักสองข้างหนูทำงานนวด
อืม
ใช่ไหมนี่คือความจริงที่เราพูด ซึ่งมันเกิดกับเราไม่เอาใครมาพูดทั้งนั้น
ใช่
เออ
อืม
นี่แหละ
เราเจอกับตัวเราเองไงประสบการณ์เออ
เจอกับตัวเราเองนั่นแหละ
ได้
โอเค
ดี ฟื้นขึ้นมาได้งี้ก็โอเคกลับมา
<laughs> รวย รวย <laughs> รวยอย่างเดียว
กลับมานวดเองได้อะไรได้
เออ นี่แหละถ้าใครเกิดศรัทธาน่ะมาหาหลวงพ่อ
อืม
อ่ะก็จะดี
ใช่ ดี
นี่คือแน่นอนที่สุดเพราะเกิดกับตัวเอง
มอง
อืม